สวัสดีครับผมตักโอด่านนะครับและเราเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะเพราะว่าผมคนอ่านนะครับเราจะต้องดูก่อนเขาเล่นเวทตัวนึงอ่าไม่เล่นอ่าเล่นเวท ยังไม่มีตัวถางเน้ยอ,อ,อยากเล่นริปโปอ้อยากเล่นนูนอยากเล่นนี้แต่เราไม่เอาเราไม่เอาเราต้องเล่นตัวที่แบบไม่ค่อยได้เล่นดีอ๋อผมดูไอ้นี่อยู่ครับดูว่าทีมเราเล่นเล่นตัวอะไรไง ผมจะได้เล่นอันอื่นออ๋นักมวยเล่นทางก็ได้ดูเอาเวลาอืมริปโปริปโปล้วกันริปโปริรปโป Arena สวัสดีครับแล้วเราก็เลือกอันนี้ลดคู่ดาว15%นะครับ <Prepare to S 2> คู่ดาวผมไปด้านขวา อุ้ยส่งตัวอีกแล้วมาส่งตัวอีกแล้วด้านขวาตอนนี้เราจะต้องเก็บเบลล์นะครับอุ้ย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 โอ้ยตาย มันมีสามตัวรลวลังระวังโอ้โหมาสามที่ตัวมาสามตัว โอ้โอโชคดีโชคดีเอา้าวคือเขาน่าจะเล่นแล้วแบบอยู่บ้านเดียวกันหรือป้าเ ยังไม่ได้ลงเท้าอะไรเลยโดนเขาตีเอาตีเอาโอ้ตายแล้วตายแล้วแล้วเราก็จะเลือก <Enemy ultimate. S 1> อันนี้อืมโอ้โห <double> ดูของที่เขาใส่นะครับเนี่ยเห็นว่าของเราเพิ่งจะขึ้นมา protects the Dragon Kingdom. And I protect her. Enemy onslaught! nghe Nên nghe Nên nghe Ồ Mà khá lang vậy Mà โอ้โหมามาข้างนอง้ยอุ้ยอ้ยอุ้ยโอ้โหอาคาทางจะแพง ถ่าตังนาใช่ครับแต่ถ้า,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 าอีกนานอ่ะหึงจำหึมอึงอึงอึงหึงจะโอล่โอ๊ยตายตัวไม่ไหว หไวเขาจะบุกตรงกลางแล้วเขาจะบุกตรงกลางแล้ว พมวิม่งมาปุบ๊บพวกเราตายเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ยอือกตายแก้ว Ừ, biến này bị nôn. Okay. <t> Lọc <spindles> <An stop> công <laughs> <tıktina> yeah. Tower has been destroyed. An ally has been defeated. Enemy legendary. Leave this to me. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.

แตกแล้วตรงกลางอุ้ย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 โอ้โหเราข้าขับไปห้าคนนะครับ แต่ค่าว่าค <been> ่าเราไปสามสิบสี่นะเละเละตอนนี้เวลาสิบนาทีนะครับ เข้าไปทีนีรกบ โอเคตีเลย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 แพ้อยู่แล้วครับ นี่คีริโตคิรีโตใส่รองเท้ากับมีดอันหนึ่งนะว่าเท่จริงไอ <c oughs> ตัวที่ผมเรียกอะ ชื่อมันชื่ออะไรอ่ะตัวสุดท้ายครับของทีมเขานะ งับง่าอย่างนั้นยังไงผมขอจ,จบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบอยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไครด้วยนะครับขอบคุณครับ